สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพื่อนๆขอมานะคะ ส่งรูปมาให้ดูค่ะ จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ก็เป็นปกแบบปีกนกนะคะ สี่ชั้น จะเป็นปกแบบใหญ่นิดนึง ปกเขาจะขึ้นไปถึงแบบแขนเลยนะคะ ครึ่งแขน ตอนนี้ด้านหลังเขาจะเป็นแบบต่อต่อเอว แต่นี่ไม่แน่ใจเหมือนกับ เหมือนเขาเป็นแบบต่อเอว แล้วก็มีสายแบบเข็มขัดนะคะ เพราะว่าเขาบังซิป บังแบบซิปเนี่ย ก็เพื่อนๆจะเอาแบบต่อเอว แล้วก็เป็นเข็มขัดก็ได้นะคะ หรือว่าจะต่อเป็นขอบนิ้วครึ่งก็ได้ เป็นแขนยาว เป็นปกปีกนกใหญ่ๆนะคะ ก็จะทำอยู่ที่ไซส์ L นะคะ ก็จะประมาณแบบต่อเป็นขอบสี่ชั้นนะคะ ปกสี่ชั้น ก็ต่อเอวนะคะ เป็นเข้ารูป ตอนนี้ตรงด้านชายเสื้อเนี่ย ชิ้นบนเนี่ยเขาจะแบบกางออกนะคะ แต่ชิ้นล่างเนี่ยคือเขาจะหุบ จะกางแต่เฉพาะชิ้นบน ชิ้นล่างก็คือหุบเท่ากับสะโพกนะคะ ก็จะเป็นแบบแขนยาว ด้านหลังก็คือปกเขาจะโอบสี่ชั้นนะคะ ตอนนี้จะเขาเป็นซิปด้านหลังเนี่ย เขาเป็นซิปแบบใต้ปกนะคะ คืออันเนี้ยกว้าง กว้างพอที่จะสวมหัวลงนะคะ คือหัวซิปเนี่ยเขาจะอยู่ตรง ตรงนี้ คือเป็นหัวซิป แล้วก็ซิปก็จะขึ้นไปใต้ปก ปกเนี่ยไม่มีรอยต่อนะคะ ก็เป็นเข้ารูป ก็จะทำอยู่ที่ไซส์ L นะคะ ตอนนี้ช่างจะก๊อปแบบก๊อปไซส์ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เวลาทำแบบทำปกเนี่ยจะใช้เวลาเยอะ ก็ก๊อปเป็นแม่แบบไปเลยนะคะ ไซส์ L อยู่ที่ อี พี หนึ่งร้อยสอง นะคะ ก็แบบปรับไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดเกล็ดเลยค่ะ อันนี้แบบเป็นแบบที่ปรับไหล่แล้วนะคะ ก็ปิดเกล็ดเลยค่ะปิดเกล็ดไหล่นะคะ ปิดเกล็ดคอ แล้วก็ปิดวงแขนค่ะ เป็นเข้ารูปนะคะ คัดทรง ได้แล้วเราก็ ก็จากเส้นเอวเนี่ยวัดลงหนึ่งเซนค่ะ ตรงข้างเนี่ยเส้นข้างเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ถ้าแบบเพื่อนๆจะเอาแบบ ต่อเอวนะคะ ก็ใช้เส้นนี้ได้เลย แล้วก็เป็นสายคาดนะคะ แต่ว่าถ้าจะทำเป็นขอบก็วัดขึ้นมาเลยค่ะ เพราะดูในแบบเขาแล้วแบบช่วงช่วงบนแบบเขาต่อแบบไม่ไม่ต่ำนะคะเขาต่อแบบ ก็วัดขึ้นมาเลยค่ะ นิ้วครึ่ง อันนี้ยาวหน้าสามสิบหกนะคะ ถ้ายาวหน้าสี่สิบแบบไซส์อ้วนเนี่ยก็วัด ขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าแบบยาวหน้าสามสิบสี่เนี่ย จากเส้นเอวเนี่ย ที่เราวัดลงหนึ่งเซนเนี่ยเราก็จะแบ่งครึ่งนะสามกระเบียดสามกระเบียดแบบ ค่อมเส้นนี้มาเลยก็ได้นะคะคือ การต่อเนี่ยเราดูแบบเอานะคะ ต่อต่อได้หลายแบบ ตอนนี้ตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะแหวก ก็วัดเข้ามาประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ตอนนี้ ด้านข้าง แปดนิ้ว ข้างหน้านี้เราเทนิดๆนะคะเอาอีกสักเก้านิ้วก็ได้ค่ะ อันนี้ชิ้นล่างนะคะคือเขาพอดีสะโพก แต่นี้เป็นชิ้นบนก็ห่างกันสักหนึ่งนิ้ว ตรงข้างเนี่ยเราดีดออกมาสักหนึ่งนิ้วนะคะ คือชิ้นบนเนี่ยเขาจะกลาง แต่ชิ้นล่างเนี่ยคือเขาจะพอดีสะโพก อันนี้เราก็เสร็จในส่วนของเอวนะคะ ส่วนชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราก็เอา จับวัดเลยค่ะ ก็อันนี้เส้นซิปเราจะวัดจากเส้นกลางหลังเข้ามาหนึ่งเซนนะคะคือเป็นเส้นซิป หัวซิปเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือขึ้นไปแล้วปกเขาจะปิดลงมา อันนี้เราก็ ลงหนึ่งเซนเหมือนกันค่ะ เหมือนกับด้านหน้า ก็ปิดเกล็ดนะคะ เกล็ดในส่วนด้านล่างเนี่ยคือเราปิดตายไปเลยนะคะ อันนี้เราก็เปิด แยกเรียบๆเลยนะคะ อันนี้ก็วัดต่อขอบขึ้นมานิ้วครึ่ง ถ้าไม่ต่อเป็นขอบก็คือเส้นเอวก็เส้นนี้ได้เลยนะคะ แปดนิ้ว แปดนิ้ว ก็ชิ้นล่างเขาจะแค่สะโพกนะคะ ชิ้นบนแล้วก็วัดออกมาหนึ่งนิ้วค่ะเป็นกลางนะคะ ก็ในส่วนนี้ก็ปิดนะคะตรงนี้ก็ปิด แต่ข้างบนเนี่ยถ้าผ้าแบบปกจะเปลืองผ้านะคะถ้าไม่พอผ้าไม่พอก็เย็บเป็นเกล็ดก็ได้ค่ะหรือไม่เราก็จะคัดแบบ ถ้าผ้าพอก็คัดข้างไปเลยนะคะ อันนี้ก็ตัดแยกค่ะ อันนี้ก็ปิดตายนะคะชิ้นหน้า ตรงชายนี้เราก็แยกเรียบไปเลยค่ะ ด้านหน้าก็คือทบผ้านะคะอันนี้ก็ปิดตายอันนี้ก็ปิดตายนะคะ ชายด้านหน้าเขาจะเทนิดๆนะคะ ให้แบบมากกว่าด้านข้างสักหนึ่งนิ้ว ตอนนี้ส่วนของปก เป็นคัดทรงนะคะ ก็อันนี้ตัดแยกไปเลยค่ะเป็นคัดทรง ตอนนี้เราจะทำปก จากจุดข้างคอวัดเข้ามาสามเซนค่ะ จากจุดนี้วัดขึ้นมาสามนิ้วนะคะ เราจะ ต่อปกนิดนึง ก็ได้แล้วก็ตีจากจุดนี้มาสามเซนนะคะตีตรงๆขึ้นไปเลยค่ะ จากจุดนี้มาสามนิ้วนะคะ ตีตรงขึ้นไปเลยค่ะ ตอนนี้เราจะ หาคอหลัง ก็เราวัดออกมาสามเซนก็ วัดออกมาเท่ากันค่ะสามเซน ลงสักหนึ่งนิ้วนะคะ หนึ่งนิ้ว ก็วัดคอหลังไว้ค่ะ สิบเอ็ดเซนครึ่ง ก็ในส่วนนี้เราก็วัดออกมาเลยค่ะ สิบเอ็ดเซนครึ่งนะคะเท่ากับคอหลัง ได้แล้วก็ตีลงมาห้าเซนค่ะ จากจุดนี้สิบเอ็ดเซนครึ่งเท่ากับคอหลังนะคะจากจุดนี้มาห้าเซนค่ะ ตอนนี้เราวัดคอหลังใหม่นะคะ จากจุดนี้มาวัดคอหลังใหม่ค่ะเพราะว่าเขาโค้งนะคะ สิบเอ็ดเซนครึ่ง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เราก็ตีเป็นฉากขึ้นไปเลยค่ะ วางเป็นมุมฉากไปเลยนะคะ เราจะทำปกใหญ่อยู่สัก ยี่สิบเซน ยี่สิบเซนนะคะเพราะว่าสี่ชั้น ยี่สิบเซน ตอนนี้ปกเขามาแบบครึ่ง ครึ่งแขนนะคะที่ให้ดูรูปเมื่อกี้เนี่ยเขาจะแบบ แบบเกยมาอยู่ถึงแบบครึ่งแขนเดี๋ยวเราจะเอาแขนมา ก็เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ เราก็เอามาวางเราจะหาปกนะคะ แขนนี้เอามาวางแบบแค่หาปกนะคะหาแนวปกว่าเขาจะแบบ มาประมาณไหนก็คือจับมาชนกัน ชนกันเฉยๆนะคะ ก็ จากจุด จุดปลายไหล่เนี่ยค่ะ ปก จะลงมาสัก เจ็ดนิ้วครึ่ง จากจุดปลายไหล่นะคะเจ็ดนิ้วครึ่ง ก็อันนี้จะเป็นแล้วอันนี้ก็เป็นเส้นกลางแขนเลยนะคะคือเอาอยู่ประมาณนี้เลย ก็เราได้แล้วเราก็พับเลยค่ะพับเส้นนี้ พับเส้นนี้นะคะเนี่ย เราจะกิ้งเส้นนี้ออกมาค่ะ หาปลายปลายปกนะคะ อันนี้ก็ไปเลยนะคะไปอย่างนี้เลย เราจะหาแนวปลายปก ก็กิ้งออกมาเลยค่ะ ก็ได้แล้วนะคะอยู่ตรงเนี้ยอยู่มุมนี้ เราก็โค้งเลยค่ะ ทำปก จากมุมนี้นะคะ ก็ใช้ไม้โค้งวางเลยค่ะ เอาไปปลายเนี่ยค่ะให้เขาตรงๆ ก็ได้แล้วก็โค้งปกมาเลยค่ะ อันนี้คือปก ด้านล่างนะคะชิ้นที่สี่ ด้านที่ใหญ่ที่สุด ก็ตอนนี้เราจะหาอีกสามปกนะคะ ก็ในจุดนี้วัดมาสามเซนค่ะ สามเซน สามเซนก็ได้สี่ปกแล้วนะคะ ข้างหลัง ข้างหลังเอาครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลาปกเขาตั้งนะตรงนี้เขาจะขึ้นไปอีกนะคะ เอาครึ่งนิ้ว ก็ ตรงนี้นะคะ ก็หนึ่งเซนพอค่ะ ปกเขาจะออกมาจากที่เดียวกันนะคะ ก็โค้งเลยค่ะ ก็ปกหลัง ตรงปลายปกนี้เขาจะเรียงที่เดียวกันเลยนะคะ ก็ สี่ปกนะคะ ก็ได้แล้วเราก็กลิ้งออกมาเลยค่ะ อันนี้ก็หนึ่งปกกระดาษสามชั้นนะคะก็อันนี้ชั้นหนึ่งก็คือเป็นสี่ชั้นนะคะ ก็ก๊อปปกออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะช่าง ช่างลืมเพราะว่า เรายังไม่ได้แยกเพราะว่าถ้า ไปแบบนี้ปกเขาจะตั้ง ตั้งสูงเกินนะคะเพราะว่าในแบบนี้เขาจะนอนนิดๆเขาจะไม่สูงมาก ถ้าเราไม่แยกเลยเนี่ยปกเขาจะแบบตั้ง ขอบตรงนี้เขาจะใหญ่เกินนะคะเขาจะสูงเกิน เดี๋ยวเรา แยกก่อนค่ะ ก็จากเส้นไหลนี่นะคะตีตรงมาเลยค่ะ จากคอนี่นะคะ เราก็แบ่งเท่าๆกัน ตรงนี้เราก็แบ่งนะคะ แบ่งเท่าๆกันนะคะ ตีมาเลยค่ะเราจะแยกก่อนนะคะ แยกเพื่อให้ปกเขานอนหน่อยไม่ให้เขาตั้งมากนะคะ อันนี้ปกใหญ่เราจะแยกสัก ช่องละหนึ่งเซนนะคะ ก็สามช่องก็เป็นสามเซน อันนี้ปกใหญ่นะคะเราแยกเยอะนิดนึง แยกช่องละหนึ่งเซนค่ะ เราแยกเสร็จแล้วเราค่อยไปกิ้งนะคะ กิ้งใหม่ค่ะ ก็กิ้งเสร็จก็ตัดเลยค่ะ อันนี้เราก็ตัดเลยค่ะคอหลัง อันนี้ก็ตัดตรงๆไปเลยค่ะ ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีตรงขึ้นมานิดนึงนะคะตรงนี้เราจะต้องใส่ลิ้นเพราะว่าเขาไม่มีรัง ไม่มีรังกระดุมนะคะ คือปกเขาใหญ่เราก็ติดแปะนะ ใส่ลิ้นแล้วก็ติดแปะช่วยนิดนึง นี่ก็จะเป็นลิ้นนะคะ ลิ้นนี่ถ้าช่วงตัวยาวก็สามารถ ตรงเนี้ยสี่นิ้วห้านิ้วก็ได้นะคะเพราะว่าปกอันนี้คือช่วงยาวหน้าเนี่ยสามสิบหกก็คือปกเขาจะลึกๆนะคะ ก็ประมาณนี้ตอนนี้เราดูปก ชิ้นล่าง ตรงด้านปกเนี่ยเขาจะออกมาในที่เดียวกันหมดเลยนะคะ เขาจะไล่ๆกันนิดๆนิดๆนะคะ นี่ปกล่าง อันนี้ชั้นที่สาม อันนี้เรา ชั้นที่สาม อันนี้ชั้นที่สอง ตรงนี้เขาจะห่างกันประมาณสามเซน อันนี้เขาจะเป็นแนวเดียวกันนะคะ อันนี้ชั้นบน ก็ตอนนี้ปกบน ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น อันนี้ด้านหลัง แต่เวลา อย่างเงี้ยเขาก็จะดันขึ้นไปตรงนี้ก็จะห่างกันอีกนิดนึงนะคะ แต่ด้านหน้าเนี่ยคือเขาจะ เท่ากัน ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเขาจะไล่ๆไปเท่าๆกันนะคะ เราก็ลองขึ้น อันนี้เขาจะตรงขึ้นมานะคะ คือถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้ลึก ก็ขึ้นมาได้อีกนะคะ อันนี้ขึ้นมาสามนิ้ว ปก ใหญ่เนี่ย ถ้าอัดกาวปกเนี่ย ก็อัดแต่ชิ้นที่โชว์ก็ได้ค่ะ ชิ้นที่หลบเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะคะ เพราะว่าสี่ชั้นเนี่ยหนา ส่วนสาบเนี่ยเราก็ ตัดมาตั้งแต่ข้างหน้าถึงคอหลังเลยนะคะ สาบคอเนี่ยข้างหลังก็มีสาบคอด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคอแนวเนี้ยเป็นปกแนวเนี้ยด้านหน้าก็คือแค่เกล็ดเนี่ยก็ขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็วนไปแบบเป็นสาบคอหลังไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ จะเป็นปกแบบ แนวผ้าไหมใหญ่ๆนะคะเราก็ใช้ แต่งแต่งเอานิดนึงดูด้านหน้าเนี่ย เราก็จะออกมาพร้อมกัน ก็จะประมาณนี้ ปกหน้าเขาก็จะออกแบบว่ามา มาออกไปที่เดียวกันนะคะตอนนี้ เขาจะไม่มีกระดุมเราก็ใช้ลิ้นเนี่ยอยู่ข้างซ้ายนะคะลิ้น แล้วก็ติดแปะ ช่วยเขานิดนึง นะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหลัง ก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆส่งรูปมาให้ดู ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ